เนี่ย900กว่าคนเนี่ยคนละใบให้แม่เนี่ยใบแดงเนี่ย ได้เลยนะคะยิงยาวค่ะพรุ่งนี้นอนแล้วก็พรุ่งนี้ไปงานพ่อสอนรักต่อนะคะ ก็คือจริงๆแล้วประเด็นนะเราก็เป็นห่วงแนทด้วยถ้าแนทเอารถเก๋งมาก็ต้องขับรถเอง เจเจมาขับให้แม่แนทต้องขับเองเราก็เลยไม่อยากให้แนทเอารถมาก็เลยมาด้วยกันดีกว่าเราก็ยอมลุยงานไปกับลูก ก็ลุยงานไปด้วยกันเลยเป็นเพื่อนเขาเราก็นั่งรอเขาเล่นนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็มีสวดมนต์เย็นกับทำบุญเช้าค่ะ ตามปกติ ใช่เรามองว่าแนทไม่มีคนขับรถไงคะถ้าแม่เอาเจเจมาขับรถให้แม่แต่แนทต้องขับรถเก๋งมาแนทก็ต้องขับรถเองอีกมันก็จะดูว่าเหนื่อย มาด้วยกันดีกว่าแต่เราซึ่งจะยอมนั่งรอแล้วก็ไปงานไหนก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่แม่ก็ต้องจ่ายค่าที่พักค่าอาหารตัวเองอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่อยากรบกวนแนทอยู่แล้ว ใครจะช่วยแม่บ้าง นั่งรถเที่ยว ดีค่ะใช่ แต่ที่พักบางที่ก็โอเคนะคะบางที่ก็ไม่ค่อยโอเค มีค่ะมีค่ะ เมื่อคืนสนุกค่ะ เอาอยู่ชัยนาทแตกเลย ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณสุกัญญา สวัสดีนะคะ แม่ไม่เอาอะไรเยอะหรอกตั้งเป้าหมายทีละเล็กละน้อย ได้บ้างก็ดีใจแล้วนะคะ คือเดี๋ยวต่อจะเงียบเหงาเราก็เลยไลฟ์บ้างนะคะหลังจากที่ไม่ค่อยไลฟ์ไง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีวันนี้ตามรักพิมพ์ใจจ้าเจ้าภาพขอมานะคะเราขัดไม่ได้เลยถ้าเป็นคำขอจากเจ้าภาพนะคะเพราะเจ้าภาพเป็นผู้อุปการะคุณในคืนนี้ เนี่ยทั้ง600กว่าคนขอคนละ1ตุงได้ไหมคนละ1ใบแดงได้ไหมคะ ได้กลับมาดูโอเคค่ะดำดงสุดยอดค่ะมุกสดทั้งนั้นเลยนะคะ ตึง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  ดำดงคือน่ารักสนุกมากดีใจนะคะที่ทุกคนชอบ เสียงดีขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เจ้าภาพขอมาเราก็ต้องจัดให้ตามใจเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สามารถจะกำหนดเราได้ว่าจะดูเรื่องอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายตังค์เรานะคะ ลพบุรีก็พอมีหลายงานค่ะ วันนี้เรื่องเดิมค่ะ ดำดงนะคะ ค่ะ โอ้โฮขอบคุณที่ไม่เบื่อนะ ยังไงก็ตามเชียร์ตามชมกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไป แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพนะคะ ที่ ติดต่อหางานกันมา นี่ก็เริ่มจองปี 69 กันแล้วนะคะ ก็เจ้าภาพท่านไหนยังไม่ได้จองจะมีลิเกสักคณะหนึ่งแล้วก็ พอประดับงานท่านได้ก็อย่าลืมรุ่งฟ้ากฤษฎานะคะ จองกันก่อนได้เลยค่ะ แต่คือปีเนี้ยพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาเต็มหมดแล้วนะคะ จะจองก็ถ้าจะเป็นปีนี้ก็ พฤษภา ยังว่างอยู่หลายคืนนะคะ แล้วก็ปีหน้าปี69จะจองก็จองได้เลยค่ะ นะคะ วาสนาใจ เล่นเวลาเดิมค่ะ ก็เมื่อคืนแม่บอกแล้วที่ว่าไลฟ์ผิดเปลี่ยนเวลาเพราะว่าเจ้าภาพอ่ะ ก็คือคนผู้จัดงานนะคะเขากลัวว่าคนพื้นที่จะไม่เข้าหน้างานเขาก็เลยเลื่อนเวลาไปนิดจริงๆเราเห็นใจเขาเถอะนะคะเขาจัดนู่นจัดนี่เขาก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเขาก็ต้อง นิดนึงนะคะ ยังเข้าไม่ได้เหรอคะกลุ่มปิดเนี่ยกลุ่มปิดไว้ครูเข้าที่บ้านฟ้าลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีค่ะบางคนโทรมาบอกเลยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เนี่ย ประเด็นที่เข้าไม่ได้คือคุณทำไม่ถูกนะคะทำไม่ถูกวิธีการไม่ถูกขั้นตอน ก็จะเข้าไม่ได้นะคะ ค่ะ ซื้อทุกกลุ่มแล้วค่ะ แต่เข้าไปไลฟ์ของ ค่ะ เข้าง่ายนะคะ กลุ่มปิดงานไหว้ครูเนี่ย ง่ายมากแล้วก็อนุมัติไวมากนะคะ กลุ่มปิดแม่ อนุมัติไวไวมากด้วย ถ้าคุณทำไม่ถูกนะคะ เข้าง่ายด้วยบางคนนะยังไม่ได้บางท่านเนี่ยยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ทำเลย ก็โทรมาถามทำยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะคุณเข้าไปก่อนดิคะเดี๋ยวถ้าเข้าไม่ได้แล้วค่อยมาบอกเรา ทำให้ถูกวิธีจะเข้าง่ายมากค่ะ กลุ่มปิดแม่ ใช่กลุ่มปิดงานไหว้ครูเนี่ยเข้าง่ายมากแล้วแอดมินเยอะนะคะแอดมิน5-6 คน รับรองว่าไม่ค้างนานนะคะ ก็2 ทุ่มปกติแหละค่ะ ใช่ เพราะแม่จะให้แอดมินว่าอย่าให้คนเขาตกค้างนะเขาขอมาแล้วก็เข้าเลย ใช่ค่ะแอดมินแม่สั่งไว้แล้วของแม่นะคะหลายคนมากค่ะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยส่งสลิปมาแล้วก็บอกว่ายกเลิกคำขอที่ยกเลิกคำขอนะคุณยังไม่ได้โอนสลิปยังไม่ได้โอนเงินและยังไม่ได้แนบสลิปให้แอดมินนะคะแอดมินจึงต้องยกเลิกคำขอไปก่อนแล้วคุณมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ นะคะคุณทำไม่ถูกวิธีก็จะเข้าไม่ได้ ยังไงก็ช่วยๆกัน ดันให้ถึง10,000คนนะคะงานอื่นยังถึงหมื่นเลยงานเราเองไม่ถึงได้ไง <laughs> ใช่ไหม ใช่ใช่ ถ้าคุณทำถูกวิธีจะไวมากค่ะเพราะว่าเมื่อกี้แม่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันบอกว่าไอ้เด็กๆยังไม่ได้รับเขาหรอกบอกว่าเขายังไม่ได้ซื้อเลยแม่เขายังไม่ได้โอนสลิปเลยแล้วจะรับได้ยังไง ค่ะ แต่ก็อีกหลายพันคนนะ <laughs> ช่วยกันดันหน่อยนะ เข้าแป๊บเดียวละค่ะอนุมัติไวเพราะว่าแอดมินแม่มีหลายคนแล้วแม่กำชับว่าห้ามให้ค้างเยอะ นะขอร้องว่าเขาเข้ามาเขาซื้อแล้วก็ช่วยรีบๆรับกันเลยเพราะว่าแม่ ให้เด็กๆทำอยู่ 5-6 คนนะคะ ช่วยกันดันนะจ๊ะงานบ้านเราเองเนอะ โอ้ยังไม่รู้อีกค่ะงานไว้ครูวันไหน <laughs> 20 21 เดือนนี้ละค่ะ ก็ที่พักที่จะเหลือก็มีเขาเรียกอะไรนะรีสอร์ทปลายนาภูกระทิงอะค่ะบ้านโป่งนะคะ ใช่แอดมินอนุมัติไว้ไวจริงแม่ไม่ได้โกหก สวัสดีค่ะ ช่วยกันดันให้ถึง10,000คนนะคะให้เป็นที่เลื่องลือว่าโอ้กลุ่มปิดบ้านบารมีอ่ะ10,000คนแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าทุกคนช่วยกันก็ มันถึงแน่นอนค่ะ แม่กล้าพูดได้เลยว่าคนที่เข้าไม่ได้คือคุณทำไม่ถูกวิธี จริงไหมคะ ถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยคือทำไม่ถูกวิธีแน่นอนสวัสดีพี่ ค่ะเข้ากลุ่มหมดแล้วแม่ดีมากค่ะ <laughs> ไปพามาอีกนะยังขาดอีกหลายพันคนเลยนะไปพากันมาอีกนะจ๊ะเข้ากลุ่มนะ ใช่ถ้าทำถูกวิธีเข้าได้แน่นอนค่ะ ให้เซเว่นซื้อให้ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะ จะต้องเป็นชื่อเราค่ะ เข้าง่าย ขอบคุณทุกคนที่เข้าแล้วนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจกัน แล้วก็ขอบคุณพาน้องสาวเข้าเรียบร้อย ดีมากค่ะ ดีมากค่ะ เข้าแล้วจ้าตรงกับวันเกิดพอดีเลย อ้าว เดี๋ยวมาอวยพรวันเกิดกัน คุณยายไม่มีบัญชี ไม่มีเข้าไม่ได้อะค่ะ คุณยาย มันต้องเป็นชื่อคุณยายอะค่ะ ถึงจะเข้าได้นะคะ เกาหลีเข้าจ้าแน่ อ้าวขอของขวัญกันหน่อยเร็วเหลืออีก2ชิ้นเร็ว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  แล้วขอคนละตุ้งละตุ้งเร็ว เข้าไปรอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้าง่ายอยู่สบาย
คุณแม่ไหม
ค่ะ สวัสดีพี่สวัสดีค่ะ โอ้ใส่เสื้อสวยจัง
นี่ของฝาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่อยู่แถวนี้เหรอ
บ้านอยู่บ้านหมี่
โอ้ค่ะค่ะ
พอดีมาทอดอันนี้กินได้เลยนะแหนมหมู
ค่ะ ขอบคุณพี่
อันนี้เป็น พาเขามาดูกันเนี่ยอันนี้เป็น เดี๋ยวก่อนปะ
นี่ค่ะแฟนคลับมาหา
ฮะ เป็นปลาส้ม เดี๋ยวก่อนปะ
นี่ค่ะแฟนคลับมาหา
ฮะ เป็นปลาส้ม อันนี้มันเป็นเหมือน ชิ้นอะ
ค่ะค่ะค่ะได้
ไม่รู้จะอะไรมาฝากอันนี้มันเป็นเหมือน ชิ้นอะ
ค่ะค่ะค่ะได้
ไม่รู้จะอะไรมาฝาก
ขอบคุณ
แต่น้ำแข็งมาหน่อยๆกลัวมันจะเปรี้ยวนะ
จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ ขอให้รวยรวยนะคะ
ช่วยถ่ายรูปกันหน่อย
ให้รวยให้สวยกว่าเดิม
โอ้ยสวยมันสวยอยู่ กล้องไม่ไหมกล้องไม่ไหมถ่าย รีบนี่บอกกับแฟนบอกว่าเดี๋ยว มาดูลิเกเขาบอกว่าวางแผนไว้แล้วที่เนี่ยมาบ้านเนี่ย บ้านอยู่บ้านหมี่นี่เอง
อ๋อค่ะ
พาท่าน รองนายกมานายกที่บ้าน ปกติมาถ่ายด้วยกัน
อ๋อเข้าค่ะ
ไม่เป็นไร เห็นไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครมาบ้างอะไรยังไม่เห็นหน้ากันเลย
ก็มาหมดแหละค่ะ ทุกคนแหละค่ะ แต่เขายังอยู่ในรถกันอยู่
ไม่ได้ออกมายืนอยู่
มาแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะพี่ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมาไปท่านล่ะ
ไม่ลืมค่ะ ต้องไปอยู่แล้วค่ะ
หิวกินกับข้าวได้ชิมได้เลยอร่อยกำลังอร่อย
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้า ไม่เย็นเอาเข้าตู้เย็นไว้มันจะไม่เปรี้ยวเปรี้ยวมากมันจะไม่อร่อย
ค่ะค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่หน้าเวที
ค่ะ
หาที่นั่งไม่ไลน์มาถามไม่หมายว่ามีที่นั่งไหม
ไม่รู้ หนูไม่รู้ว่าเขาจองกันยังไงไงที่เนี่ย ต้องถามเจ้าภาพอะค่ะ อ๋อเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะเอามาคุยกันต่อเลย แล้วก็ สวัสดีพี่
สวัสดีจ้า
เป็นไงออกจากบ้านกี่โมง
บ่ายสองครึ่ง
พอได้ใช่ป่ะไม่ไกลเท่าไหร่
เกือบ200 โลดีเมื่อคืนหมดตัวเที่ยงคืนได้นอนผมว่า ถ้าเล่นแล้ว
<laughs> จ้า อ๋อปูเสื่อค่ะค่ะมาครบแล้วล่ะค่ะเหลือเติ้ลนะคะขวัญใจมาแล้วค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะพักที่ไหนต้องให้พี่แนทหานะคะ มาสมทบค่าที่พักค่าข้าวอะไรเพราะว่า เดี๋ยวแม่ต้องเลี้ยงพี่แนท วันนี้เลี้ยงคุณดำดงเลี้ยงแก๊งเราไปแล้ว10 กว่าคนนะคะก็เลี้ยงข้าวเขาเขาก็เหนื่อยกัน งานนี้ที่นี่จะดูฟรีค่ะโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ มาแล้วค่ะแต่อยู่บนรถนะคะนอนก่อน ดำดง ฉันชื่อดำดงอายุดงพงไพรไม่เคยเจอแสงสีสวยมากบ้านไม่มีรถมีน้ำไม่ไฟ เออ อืม